สวัสดีครับคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับตัวกล้อง Tuya ที่เรานะครับสามารถสั่งปิดเปิดประตูผ่านมือถือ พร้อมเห็นภาพประตูนะครับ มองเห็นประตูแล้วก็สามารถสนทนา two way นะครับผ่านกล้องให้คนที่มาส่งของได้ยินนะครับ แล้วก็ในการ add ตัวรีโมทเข้ากับกล้อง โดยไม่ยุ่งกับตัวมอเตอร์เลย เป็นยังไงไปดูกันครับ วันนี้นะครับจะมาสอนนะครับการติดตั้งนะครับ แล้วก็การตั้งค่าตัวแอปพลิเคชันนะครับ สำหรับตัวกล้องสั่งปิดเปิดประตูประตูอยู่นู่นนะครับนี่ครับ สั่งปิดเปิดประตูผ่านมือถือแล้วก็มีกล้องให้เห็นด้วยนะครับ โดยที่เราจะมาจูนนะครับตัวกล้องเข้ากับตัวรีโมทนั่นเองนะครับ วิธีทำไม่ยากครับไปไปดูเลยนะครับ ในตัวกล่องนะครับ เมื่อลูกค้าซื้อไปแล้วก็จะมีตัวกล้องนะครับ หมุนได้ครับ พี ที แซด นะครับ เป็นกล้อง พี ที แซด นะครับรุ่นนี้ครับ มินิ พี ที แซด หนึ่งตัวแล้วก็ อะแดปเตอร์หนึ่งชิ้นนะครับ ในเซตก็จะประกอบไปด้วยนะครับสองรายการนี้นะครับ วิธีทำไม่ยากมาไปดูกันเลยครับ อันดับแรกครับให้เราต่ออะแดปเตอร์นะครับเข้าข้างหลังนะครับ ตัวกล้องแบบนี้นะครับ ตัวกล้องก็จะมีปฏิกิริยาดังติ้วตู่ติ้วติ้วนะแล้วก็หมุนรอบตัว นะครับ ตัวน้องเขาก็จะหมุนรอบตัวแบบนี้นะครับ คือพร้อมใช้งานนะครับนี่ ติ้วตู่ติ้วติ้วนะครับนี่ จะมีเสียงดังกุ๊กกุ๊กนะครับ ให้ลูกค้าเอานะครับ ตัวนะครับนี่เขาเรียกว่า ฟิล์มนะครับ ฟิล์มสีน้ำเงินนี้ออกจากเลนส์กล้องนะครับ ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้มันใสปิ้งนะครับมาโอเค หลังจากนั้นครับเมื่อน้องร้องกุ๊ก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 แล้วนะครับ หิวข้าวแล้วนะครับมา ไปที่แอปพลิเคชันครับ ดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า Tuya นะครับ Tuya Smart ตัวนี้นะครับ เปิดแอปเข้าไปครับอะจึ๊ก เมื่อเราเปิดแอปแล้วนะครับนี่ มา เปิดแอปเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดสมัครลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ลงสมัครลงทะเบียนแอปให้เรียบร้อยนะครับนี่ โดยใช้อีเมลใช้ไลน์ใช้อะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้สั่งงาน ผ่านระบบเสียงได้ครับนี่ นะครับรองรับ Google Assistant นะครับ ทีนี้เราก็มาเพิ่มครับ เราเปิดก่อนครับมา น้องเขาเรียกกุ๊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 กแล้วก็เรามาเปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธเปิดตำแหน่งนะครับ หลังจากนั้นครับเปิด สี่ จี นะครับ ปิด สี่ จี แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับเป็น สองจุดสี่ เท่านั้นนะครับ มาเสร็จแล้วนะครับ ค้นหาครับ เห็นไหมครับ มันจะเด้งให้มาเลยนะครับ บี ที นะครับ Photo นะครับนี่ครับ Bluetooth Photo ขึ้นมาแล้วนะครับ add เลยครับ น้องเขาจะปล่อยสัญญาณบลูทูธมาก่อนนะครับ ตัวน้องเขาจะปล่อยสัญญาณบลูทูธมาก่อนนะครับเพราะว่าน้องเขาหิวแล้วเขาก็จะปล่อยบลูทูธมาให้ครับ แบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้แล้ว กด add ครับ นี่มาแล้วนี่ กำลังเพิ่มครับ หมุนติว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 อยู่ครับนี่ครับ น้องมาแล้วนะครับ นี่ add เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายไหมครับ น้องมาแล้วอ่าโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาครับเป็น บี ที ห้า นะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ จาก บี ที ห้า ก็เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอะไรดีอะ ประตูบ้านฉัน อ่ะโอเค กดเสร็จสมบูรณ์นี่ เปลี่ยนเป็นประตูบ้านฉันเสร็จเรียบร้อยนะ โอเค กดเสร็จสมบูรณ์ครับ มาแล้วประตูบ้านฉันนี่ครับ ประตูบ้านฉันมาเป็นแบบนี้แล้วครับ ทีนี้เราก็มาจูน จูนรีโมทนะครับ จูนรีโมทเลยนะครับ อ่ะรีโมทวิธีจูนครับ กดปุ่มนะครับ Open นะครับ ค้างไว้หนึ่งทีนะครับ กดค้างไว้นะครับ กดแช่ไว้นะครับ อ่ะขึ้นมาปุ่มมาสตาร์ทมานะครับ กดกดปุ่มสตาร์ทครับ ปุ่มสตาร์ทปุ๊บ เรากดปุ่มเปิดที่นี่เลยครับ ที่รีโมทเราเลย กดเปิดค้างไว้ครับนี่หายไปละ เรียบร้อยนะครับหนึ่งปุ่มใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเรากดหยุดก่อน อ่ะต่อไปปุ่มปิดประตูนะครับ มันยังไม่มีสตาร์ทขึ้นมา กดแช่ไว้ครับอ่ะจึ๊ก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 มามีมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วสตาร์ทครับ กดสตาร์ทครับ นี่ครับ ปิ้ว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 กดตรงนี้ครับ ปุ่มปิดประตูครับ กดค้างไว้ อ่ะมาครับ success ครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ กดหยุดก่อน ต่อไปเหลือปุ่มหยุดนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ แตะค้างไว้จนมี อ่าอ่าสตาร์ทขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ กดสตาร์ทครับ นี่จึ๊ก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 กด stop ครับ อ่า เรียบร้อยครับ success ครับ ง่ายๆนะครับในการจูนตัวน้องรีโมทนะครับ เข้ามาตัวกล้องนะครับ ตอนนี้บลูทูธกล้องกับรีโมทเรียบร้อยแล้ว มา มาดูผ่านมือถือก่อนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ add ภาพนะครับ ตัวน้องเข้ามาในแอปเลยนะครับ มาสั่งงานประตูให้ดูก่อนนะครับ ผมจะเปิดประตูนะนะทุกคนมา Open อยู่ตรงไหนตรงนี้ อ่ะประตูเปิดแล้วทุกคน เห็นไหม ผมสั่งงานผ่านมือถือนะทุกคน ประตูเปิดแล้วนู่นจึ๊กนี่ เห็นไหมทุกคน ประตูเปิดแล้วนะสั่งหยุดดิ มันหยุดได้จริงเปล่า ปุ๊บราคาคุยเปล่า วู้ประตูหยุดแล้วนะทุกคน อ่ะสั่งปิดดิ สั่งปิดดิ อ่ะปิดอ่ะ close อ่ะจึ๊ก ประตูปิดไหม นู่น ปึ๊กนี่ปิดเขาให้มับ มันเลิศมากนะทุกคน อ่ะโอเค เมื่อเรานะครับทำการ add remote นะครับเข้าแอปพลิเคชันของ Tuya แล้วทีนี้เราไปเพิ่มกล้องด้วยกัน น้องเขาก็หิวแล้วกุ๊ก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 โอเคปะหลังจากนั้นครับที่เราเพิ่มเสร็จแล้วให้เราไปบวกครับ add device ครับนี่ add device นะครับ add device นะครับเลือกไปที่กล้องและล็อกนะครับนี่กล้องและล็อกนะครับ ไปที่กล้องและล็อกนะครับนี่ตรงนี้นะครับ เลือกกล้อง Wi-Fi ครับนี่ครับที่มีเสาสองเขาสองเขาครับอะจึ๊กนะครับมาละมีเสียงเรียบร้อย กด next ครับ next ครับ next ครับ next เรื่อยๆนะครับ ให้ใส่รหัสผ่านครับ ใส่รหัสผ่านของตัวกล้องนะครับไอใส่รหัสผ่านของตัว สี่จี แล้วตัว สี่จี เรานะครับ อ่ะอันนี้เป็นไม่ใช่ดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับรหัสผ่าน สี่จี ของบ้านใครบ้านมันนะครับอย่าใส่เหมือนผมนะ กดถัดไปครับ confirm ครับเราได้ คิว อาร์ Code มาละ เอาให้กล้องอ่านครับประมาณหนึ่งฟุตนะครับแบบโอเคมือถือเรานะครับที่เรานะครับแชร์ Wi-Fi ไปเมื่อสักครู่นะครับแบบนี้นะครับขึ้นมาแบบนี้เราก็ไปให้น้องเขาอ่านครับแนะนำครับให้อยู่ในร่มนะครับมันจะย้อนแสงนะครับน้องเขาจะอ่านไม่ได้นะครับถ้าไม่อยู่ในร่มเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ เนี่ยเอา คิว อาร์ Code ไปให้มันอ่านนะครับ น้องเขาจะไม่อ่านเพราะว่ามันย้อนแสงครับมันสะท้อนแสงนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าผมอยู่ข้างนอกนะครับตรงนี้พื้นที่โล่งนะครับมีแสงเยอะครับ บางคนทำแล้วไม่ได้นี่ปัญหาเกิดจากนะครับมันย้อนแสงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหาวิธีให้ดูครับ จำลองอยู่ในที่ร่มนะครับมา ผมจะไว้ในเปแล้วกันนะครับให้มันมืดๆหน่อยนะครับ ทำได้ทั้งสองอย่างนะครับให้น้องเขามาอ่าน ให้น้องเขามาอ่านที่ตัวมือถือเองได้ด้วยนะครับแล้วก็ เราเอาตัวน้องเขานะครับไปส่อง คิว อาร์ Code ได้ด้วยนะครับมา ทำวิธีนี้ให้ดูมา เล็งแสงแป๊บหนึ่งนะครับมา จับ คิว อาร์ Code นี้ให้น้องเขาอ่านครับ นี่ครับ ประมาณหนึ่งฟุตนะครับ นี่ครับหนึ่งฟุตพอดีนะครับดังเสียงดังตีดยาวนะครับคือจำลองในที่ร่มนะครับเป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยครับ ให้เรานะครับกดต่อเลยนะครับ เราก็กดที่คำว่า ได้ยินเสียงตีดนะครับนี่ เขาก็จะค้นหาครับ เขาจะเพิ่มนะครับตัวกล้อง เข้ากับเราเตอร์นะครับตอนนี้ผมอยู่ห่างจากเราเตอร์ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวเขาจะเพิ่มแล้วนะครับเพิ่มตัวกล้องนะครับ มาแล้วนี่ ก็เปลี่ยนบ้านชื่อเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ ชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เราครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น เมื่อกี้ประตูบ้านฉันใช่ไหม ประตูบ้านฉันสอง ประตูบ้านฉันเฉยๆก็ได้ครับ นี่นะประตูบ้านฉันนะครับ เสร็จสมบูรณ์โอเคเปลี่ยนยังอ่ะเปลี่ยนละนะครับประตูบ้านฉันนะครับโอเคกดดูครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ เรียบร้อยนะครับประตูบ้านฉันนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่ครับกำลังแอดเข้าไปนะครับมาแล้วนี่อยู่ในเปอยู่นะครับกล้องมาแล้วนะครับ นะครับชุดล็อกมาแล้วมาหมดแล้วนะครับไป จับน้องเขานะครับนี่ผมจับน้องเขามาวางตรงนี้ วางตรงนี้เพื่อส่องไปที่ประตูให้ดูก่อน นะครับมา มาจัดกัน อึ๊บอึ๊บนะ เดี๋ยวจัดทรงน้องเขาก่อน เรียบร้อยครับ วางแบบนี้ครับ ให้ส่องไปที่ประตูนะครับ ให้ส่องไปที่ประตูหน้าบ้านนู่นเห็นไหมครับนี่ นะครับ สามารถติดตั้งตัวนี้ได้ประมาณไม่เกิน ห้าสิบ เมตรในที่โล่งนะครับ ตัวน้องเขานะครับอยู่ห่างจากประตู ก็เหมือนเรากดรีโมทครับ รีโมทอยู่ตรงไหนก็น้องเขาก็สั่งงานได้ตรงนั้นครับ ตัวนี้จะไม่ยุ่งกับตัวบอร์ดของตัวมอเตอร์ที่นู่นเลยนะครับนี่ครับ มอเตอร์อยู่นู่นนะครับเห็นไหมครับนี่ ครับมอเตอร์อยู่นู่นนะครับ มา มาสั่งน้องเขานะครับ จากตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบกว่าเมตรนะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับมา นี่ครับในหน้าจอเราสมมุติว่าเราอยู่ข้างนอกบ้านนะครับ มีคนมาส่งของหรือมีญาติต้องการเข้าบ้านเรา เราก็เปิดประตูครับนี่ครับประตูปิดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ประตูปิดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มองเห็นนะครับ ประตูปิดอยู่นะครับ เปิดเลยครับ เปิดประตูให้หน่อย มงคล มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยประตูเปิดแล้วนะครับ มงคลไปเปิดประตูให้อัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ ในกล้องก็จะเห็นเปิดประตูและสถานที่จริง แม่เจ้าเว้ย มันแจ๋วไหมอะ แบบนี้เลยนะครับ มา ย้อนกลับมา อะจึ๊กนะครับ เมื่อลูกค้าเขาส่งของเรียบร้อยนะครับ เอาของมาไว้หน้าบ้านวางตรงไหนก็ได้ของเราแล้วแต่นะครับ เราก็พูดคุยโต้ตอบได้ผ่านกล้องนะครับ นี่ครับ สนทนาทุกเวได้ครับ พูดคุยตรงนี้เลย นะครับ พูดคุยตรงนี้ได้เลย ครับผม เอาของไว้ได้เลยครับ ขอบคุณที่มาส่งครับ นี่ เราก็พูดนะครับ ผ่านมือถือเลย เราอยู่ต่างประเทศนะครับ เราสั่ง เอา ฮัลโหล ทดสอบ นี่กดครับ ฮัลโหล เอาของวางบนโต๊ะเลยครับ ขอบคุณที่มาส่งครับ เราก็ปล่อยมือครับ นี่ มันแจ๋วไหมครับ มา ทีนี้ โอ้อะไรอะ สารพัดลม สักครู่นะครับ ลมมา มา ทีนี้เราจะปิดประตูนะครับ เมื่อลูกค้าเขา นะครับ เอา ตรงนี้เรายินได้ยินเสียงเขาด้วยนะครับ ได้ยินเสียงคุยด้วยนะ อ่าได้ยินเสียงคุยจากมือถือครับ ปิด ปิดเสียงได้ครับ นี่ครับ ปิดเสียงกล้องได้ครับ เปิดเสียงกล้องได้นะครับ มา ทีนี้เราก็ปิดประตูครับ close ตรงนี้แตะเข้าไปจึ๊ก เฮ้ย มงคลปิดประตูให้แล้ว มงคลปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคล เห็นไหมครับ นี่ ปิดแล้วนะครับ ไปดูของจริงครับ นู่นครับปื๊ดโฟกัสไปหน่อยอะจึ๊ก อะจึ๊ก โอ้โห นะครับ รีวิวกันสดๆนะครับ ตรงนี้ครับ การ add กล้องนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างกินเวลานิดนึง นี่ครับ เรียบร้อย โรงเรียนจีนหรือเปล่า นี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรครับในการเพิ่มตัวกล้องนะครับ กล้องทูย่านะครับมา อุปกรณ์ ค่อนข้างหลากหลาย โอเค รีวิวดิบๆให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นภาพเรียลไทม์นะครับ สวยงามนะครับ ภาพจากตัวกล้องก็สวยๆครับ มา โอเค เรียบร้อยครับในการเพิ่มรีโมทเข้าตัวกล้อง แล้วก็สั่งเปิดประตูผ่านมือถือนะครับ โอเคครับ